จังมันเอา
หนักกว่าเก่าอีก ตายบ่บัดนี้
มีเอียงก็แม่
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC
คือการลูกเต้าคัก
ตอนนี้ <laughs> แม่
ขอดนตรีหน่อยค่ะ
เค รียดแล่นหัวซักบ่เลยลูกก็ได้โอ้ยโพดโพวะ
ต้องมาให้เพิ่นหยอก
<coughs>
เพิ่นบ่ได้หยอกเพิ่นเว้าอีหลี
คือสิว่าจะเป็นงามเหมือนคือว่าจังเป็นอ้วนว่าซั่นบ่ว่าจันล่ะ เอ๊ะตกมาปีนี้
ตัวน้อย
ปักข้อรอหลายหาย
รอซ้อมครับพี่น้องครับนั่งอยู่นี่คือรอซ้อมอยู่
ตั้งแต่ว่าได้รับเป็นพระสัง
รอ
อัดคลิปอีกแล้ว
ตั้งแต่ว่าได้รับเป็นพระสัง
โอ้ยแกนคลิปตายซะเด้อ
อาจารย์นักดนตรีรอทีมงานเฮาพร้อมแล้วก็สิได้ซ้อมกันครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้
อัดคลิปจะมาโทรศัพท์ล็อก
<coughs>
โปวดโพโปวดโพ
มื้อนี้สิซ้อมเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็
สวัสดีครับพ่อครับ
ลำใส่พร้อมสวัสดีครับ
เจ้ามาหยังจานลอย บ่ทันแล้วเจ้าสิมาถ่ายคลิปติ
เสียใจด้วย
ผู้หนึ่งตัวมาหาข่อยว่างั้น
ว่า
ใส่บ่อย่างนั้นเลย
ได้หยัง
โอ้ย ข่อยถ่ายคลิปกันเล่นกันม่วนซื่อๆสะดอกว่า
ได้หยังเขาเจ้าเป็นหยัง
จากมันโตมาว่าก็เลยว่าโอ้ยเจ้า
โทรมาบ้านไหน
โตมาบ้าน
นั่นบ่เว้ากัน
บ่ย่านทั่วโลกบ่พระเอกเข็มคลิปหมู่บ้านนี่นะแม่
อึกอักอึกอักอยู่นี่
คลิปว่าเลยกับเด็กน้อยว่านั่นนะ ข่อยก็บ่ฮู้จักดอก เป็นเบอร์โทรแม่
รอซ้อมครับพี่น้องครับตอนนี้พระเอกสังทองเขาก็มาแล้ว
ถ้าซ้อมก็เดี๋ยว ตอนเขาตอนช่วงนี้เป็นซ้อมล่ำจังสิได้ อันนั้นนำพ่อเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงคอนเสิร์ตอยู่ เจ้าซ้อมเพลงคอนเสิร์ตอาจารย์ดนตรีเพิ่นพักกินน้ำกินได้ว่าซั่น สักก่อน
เราไปซ้อมอยู่ครัวก็ได้
ได้พ่อ
ถ้าฟ้อน
เบิดมือแล้วอยู่นำพ่อ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ยังมื้อแลงเห็นแต่พ่อเพิ่น ย่างท่องไปนำ
เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
แต่ว่า
พอเวลามัน
มื้อแลงได้มา ซ้อมเล่นเสือพร้อม
เออ
เต้นพร้อม
เวลาเฮา
ตัวราชอาณาจักร
เวลาเฮาบ่หลายยัง3มื้อ4มื้อเองแต่มันสิได้บ่ซั่นล่ะ เคี่ยวทุกแผนกนี่ จังนางเอกสองคนเขาก็เคี่ยวคือกันนี่พุ่นพุ่น
เคี่ยว
มือซ้ายมือขวามือซ้ายมือขวาเคี่ยวบ่คักนะ
เที่ยวใส่เที่ยวสวย
เคี่ยวคักจนหน้าเข่งหน้าดำคำเครียดครับพี่น้องครับ
เปลี่ยนเกม
อ่อนซ่อนอยู่ดอกอ่อนซ่อนอยู่อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนรู้จักหน้าที่ดีมันแต่ว่าย่านแต่เกมตายเดี๋ยวนี้ <laughs> ย่านแต่เขายิงตาย
เปลี่ยนเกมแล้วนี่
<coughs>
เอาคือถอนหายใจกัน
ว่าแล้วว่า เดี๋ยวพี่คลิปสิเว้าสู่ฟังอยู่ดอก
นั่น
เออ
กันว่าเว้าเพิ่นคนปิดคลิปเลยนั่นไผก็ได้
ก็จังซี่แหล้วเนาะมีก่อนเขาก็คุยกันหยอกกัน
คิดหยังกันนี่ล่ะกัน
วางกล้องลง
เอามาครับ
แม่น คือยังตอแหลใส่กันนี่ล่ะ
คือจะสวมหน้ากาก
อย่ามาอันชัน
มาฟังความในใจของสองคนนี่ครับ
มีเบิดทุกคน
มีความในใจหยังมาคุยกัน
บ่เป็นความในใจ
ความหยัง
เว้าสู่กันฟัง
ที่โอ้เว้าสู่กันฟัง
การถ่ายคลิป
โอ้ยไผซื้อแบบเป็นไม้บรรทัด
ว่า
คักหลายอย่าเล่นคักหลายบ่
มันก็แบบว่ามันก็เป็นคาแรคเตอร์เนาะเวลา
ชีวิตคนพี่น้อง
ถ่ายขึ้นมามันก็เป็นคาแรคเตอร์ของเฮา
เซล
พี่น้องก็ต้องหัวคาแรคเตอร์เดิมๆมันแหละเวลาเขาเว้าหยัง
พี่น้องนี่สงสัยสิให้ไทเฮานี่อยู่คือยังคนเป็นใบ้นี่ซื่อๆบ่ให้ปิงคิงไปใส่
บ่ได้ ถ้าเปายางไปสิเปาบ่เว้าบ่ปาก เขาสิอยากเบิ่งคลิปข่อยบ่ข่อยก็
สิรู้เรื่องราวบ่
ฟังเสียงข่อยเว้า
เนาะ
โอ้ยซ้ำนี่เป็นประเด็นเลย
แม่น
บ่อันนี้เว้าเพื่ออะไรอะเพื่อ
อดบ่ได้มายกน้ำมูแล้วพุ่นแม่
พ่อแหลมถือกล้องแล้วบัดนี้เอา
ซ้ำนี่ก็เป็นประเด็นผม
ผู้ใดสิทัวร์ลงก็ฝากอันเงินค่ารถทัวร์มาได้เด้อ
บ่เอาเงินเติมน้ำมัน
ไปบ่เงินหยังน่ะนะแต่6 โมงเช้า7 โมงเช้าสิ
เอาน้ำเขาติ เอาน้ำเขาคือกัน
กำลังโซกันเรื่องอะไร
มันนั่นอยู่คนนอนอยู่นี่แม่
รับแต่หมู่บ้าน
เออกันว่าอุ้ย
เอาแต่เขาโทรบอกว่าจารย์หน่อยว่าจะฝากอะไรให้100,000 บาทอันนี้คือขาดเราบ่
อันนั้นก็บ่ฮู้กันเขาลังจะนอนอยู่ก็คือจังตื่น
บ่ขาดเรา
บ่ค้านดอกบ่ค้านดอกก็สิเว้า
อันนี้ก็สิซื่นน่ะเนาะ
บ่แม่นหรอกถึงว่าข่อย
ก็สิซื่นพุ่นแล้วตาข่อยก็สิลุกหนาวบ่ได้ข่อยก็สิไปโลน
ว่างสายไปเลยแม่เพิ่นบ่ทันได้เว้ากลับมา
บ่ขี้คร้านเว้าบ่ขี้คร้าน
น้ำก็สิบ่ขาดอาบ
แน่ตั้งหลังจากเช้าเว้าแล้วก็นอนยิ้มไปเลย
โอ้ผมนอนอยู่แล้วครับปิดสายไปเลย
ก็เลยบ่รู้เรื่องกัน
บ่ทันได้ฮู้ว่าเพิ่นเว้าอิหยังบัดนี้เพี้ยสวยเพิ่นยังโทรมาใหม่อีกบัด จารย์ร้อยเจ้าว่างอยู่บอกโอ้มื้อเช้าเราขอโทษเด้อข่อยนอนอยู่ก็เลยว่าจังซี่
เออ
ข่อยก็ฮัลโหลครับผมนอนอยู่เด้อปึ๊บก็วางสายไปเลยเพิ่นบ่ทันได้เว้าซ้ำแม่บ่ทันได้เว้าหยังซ้ำแม่
แต่ว่าเนาะก็นั่งนอนแสบๆเดี๋ยวว่านอนฝันมาได้เฮ็ดอีหยัง
เออนั่นๆๆไปแล้วไปแล้ว
ก็เลยอารมณ์เสีย
เออเออ
อีหลีคันคนถ้าคนบ่อารมณ์เสีย
นี่แหละ
เออ
บ่คันบ่อารมณ์เสียนี่มันมีแนวเดียวคือฝันกำลังแสบกูกำลังสิเข้าได้เข้าเข็มหรอก
เออ
ข่อยก็เป็น
ไปทางนั้นแหละ
มันนอนดึกแล้วเรากำลังนอนเสียบเวลานั้นน่ะ
เออ
กำลังจิกผมอยู่นั่นแม่โทรมา
ที่แค่ยังบ่ผม
จิกตัวมันหนาวอ่ะ
ที่เขาที่ให้มันเข้ากับบรรยากาศนั่นน่ะ
เออว่าแม่นมือหนึงจิกว่าแม่นมือหนึงกำลัง
เมื่อนอน
ไปแล้วเจี
ข่อยเป็นคนหนึ่งเด้อที่เวลาข่อยนอนหลับแล้วคนมาซูนคิงข่อยนี่ข่อยสิ
เอานี่ล่ะ
ข่อยนอนหลับยาก
เวลาเขาเล่นเขาคุยกันอยู่กล่องพอเขาบอกหยังมาเขาก็สิส่งกันไป
แม่
มันก็สิกลายเป็นว่าเล่นโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
คนละคนผมก็ยังว่า
ผู้นางคนก็เล่นบ่ขึ้นก็เล่นหำไปนำ
เออนั่น
เออ
สี่กิโลโอ้ย
นี่ขึ้นง่ายขึ้นง่าย
100 คน
อันข่อยบ่เว้าขึ้นมันก็สิได้ฟัง
เนี่ย
ปิดซ่องไว้ไว้เท่านั้นแล้ว
100 คนสิมีอยู่สองคนดอกบ่ถึงใจเพิ่นนั่นน่ะ
เออเออ
100 คนสิมีอยู่สองคนบ่ถึงใจเพิ่น
มีผู้ใดแนวยกหนึง
100 คน100 คนมีจักคนก่อน
มีอยู่สองคน
มีสองคนที่ฮักเฮา
มีสองคนที่หาเขานอกนั้น
เรื่องสร้างเขาเบิด
โอ้ย18คนบ่ฮักปานนี้ก็ปิดซ่องซะข่อยว่า
เหลือช่างเบิดเลย
ที่วัดสมอยู่
บ่บุรคนกันบุรคนมันก็จะมันคือจังไดนั่นน่ะ
เออเออเออ
เดี๋ยว
มันจะพูดว่าคือจังได
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเพิ่นเว้าหยัง
มาหา
ไอ้ลอย
เดี๋ยวฟังเพิ่นเว้า
เจ้าต้องเจ้า
เดี๋ยวเพิ่นเว้าหยังเพิ่นเว้าหยังเพิ่นเว้าหยัง
ไป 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 ดูกล้อง
อย่าปาก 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 ค่อยๆ
ไอ้เราจะต้องยกกล้องอีกอันหนึ่งเร็วๆ
เอาถามกัน เอาลองถามกัน
พ่อว่ายัง
ยูทูบ
ยูทูบ
ยูทูบเบอร์ซั่นดอก แปดโตเก้าโตซั่นดอก
เห็นว่าผู้เฒ่านำบ้านนะไหม ไปเห็นก็ถ่าย เห็นหมู่ถ่ายก็จะถ่ายนำหมู่นะ ไปสิล่ะ
ซัมซุงกาแล็กซี่
เออ ซัมซุง
เห็นเราเฮ็ดคลิปดูๆ ได้พ่อเฮา
โอ้ ได้ 4 นาทีแล้วพ่อนั่น
มีแต่ดาราซากลากอยู่
แม่น
ทั้งโพสต์ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนพุ่นเนี่ย
มึงถ่ายถือกล้อง มึงถ่ายยูทูบเบอร์รุ่นแรกๆ ถือกล้อง
ยโสพุ่น
เออ
ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน
เอาอีกแล้ว
โอ้ มาถ่ายตาม
อันนี้โอ้ มันขาคนเดียว
การใช้ก็จะถ่ายได้
อันนี้งูสิง
งูสิง
ไม่หยังอีกบาดนี้
สิงตาย
อ้าว
มา มา มา
นี่บอกคนดังอ่ะ
เออ
คนดังตัวแล้วดังสู่เขา ดังไป
ดังสู่เศร้า
เรื่องเบิ่งพี่น้อง
โอ้ย
เขาอยาก เขารักเขาอยาก
ดังตัวดังไปอีกยังเศร้า
แต่ว่าบ่ดังนี่นะ
ดังบ่ดัง
ให้เบิ่งเอาในจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับ พี่น้องก็อย่าคิดหยังหลายเนาะ เฮ็ดเพื่อความบันเทิง เล่นกันม่วนซื่นจังซี่แหม ซีเรียสจังซี่มันบ่ล่ะ เนี่ยแล้วก็ซ้อมแล้วก็มาพักผ่อน
แม่น แม่น
มันเป็นนำคำเว้า
บ่แม่นเรื่องซีเรียสเด้เนาะ เฮาเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะ มันบ่ได้จริงจังขนาดนั้น คันเรื่องจริงจังเราก็เอามาบ่ลง
น้องบ่กล้ามาใกล้แล้วกูมื้อนี้ ไปไกลแล้ว น้องก็ย้าน
บ่นอน เฮานอนอยู่นี่แหม โทรมา มาเว้ามาสอนเรื่องจังซี่แหม
อันนี้ก็บ่
ข้อยต้องฮู้ว่า
ยังทันจบอยู่
ฉันต้องรู้กับ
พูดน่ะ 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 พูดน่ะ
เพื่ออะไรเนี่ย
เอา เอา
เอา เอา พี่น้อง อาจารย์ลอยเป็นร้อยแล้ว อาจารย์ลอยเป็นร้อยแล้ว
คันบ่เว้าก็มาพิมพ์มาคอมเมนต์
พอได้เล่นก็เล่น
บัดนี้ก็มาเครียดให้เฮาได้บัด
เครียดว่า
คอมเมนต์ว่าเฮาได้บัด
ฟังไหนก่อน ฟังไหน อาจารย์ลอย
เราตายแล้วไอ้จอย เราตาย
บ่แม่น อันนั้นยังสวยเงียบก่อนสิแม่
จอย RGB
บ่แม่น
เพราะว่าได้ซุปเปอร์ พญายาวดอก
เออ พญายาว
ยองลูกยีตัวนี่อ้น
พ่อใหญ่จอยน่ะ เราอัดขายบักม่วงขายหยัง
พ่อใหญ่จอยไปแล้ว พ่อใหญ่จอย
ไปแล้ว
เอาไปแล้วบ่
เรามาขายของหลังฮ้าน
ลูกพี่ข่อยไปแล้ว
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลอยติไป
ไปมาบอก
สร้างว่าแต่ว่า
เอาถ่ายกล้องกันเลย
อาจารย์ดนตรีเพิ่นมาแล้ว
แบบพี่น้อง เอาขออนุญาตไปซ้อมเพลงกันได้อพี่น้อง
เขาเจ้าลงนี่แหละ เขาเจ้าลงนี่แหละ
เขาดีใจซื้อเพิ่นลง
เพิ่นลงนี่น่ะแม่
โอ้ เพิ่นลง เพิ่นบ่ได้ขึ้น
เอาเพิ่นไปถ้าเฮาอ้างว้างอยู่เฮ็ดไดนี่
เบิ่ง
เออ ไปกินข้าวแต่ว่าเฮา
เบิ่งทางมวลไปหนา
รออาจารย์ เฮารอไผเนี่ย เฮารอไผเนี่ย
ครับ ครับ จะว่าไผ
บ่ายก็สิเป็นช่วงหมอลำเหรอพ่อ บ่ายโมงครึ่ง
โอ้ อาจารย์สุขุมมาบ่นี่ อาจารย์ยุทธมาบ่ อาจารย์ยุทธ
บ่ได้เบิ่งฉากว่าหยังพ่อ
โอ้ย เจ้าแม่นาคี
อยาก
มันก็มานี่แหละ
มันคือยังไปสาป่าไม้ใหม่แต่ว่า
เจ้าแม่นาคี
โอ้ย ทั้งสั่งกันมาอีกทีเดียวนี่
มันเกิดอีหยังขึ้น ข้อยก็อยากฮู้อยากสงสัยอยู่แล้วน่ะ
เพิ่นโทรหาเจ้าคือสิมาถาม
ก็ยังว่าว่าสิมายืมเงิน ข้อยตกใจเบิดทีแรกเนาะ
โอ้ย ยืมกัน ยืมกัน เพิ่นยืม
บ่แม่น เพิ่นโทรมาเรื่อง เพิ่นโทรมาเรื่องไอ้คลิปเมื่อวาน
ของไอ้ก็บ่แจ้ง
คลิปเมื่อวาน
ตัวแจ้ง บ่แกล้ง
นั่งกินบักส้มบักเสียวกันกับน้องชมพู่ น้องปันปัน
นั่งอยู่อันตรงหน้าน่ะ ค่ายลูกเสือน่ะ
เออ นั่นๆ
เปิดไฟสว่าง เปิดหน้าจอให้มันสว่าง
อ๋อ
มันจะมี
เดี๋ยวนี้เปิดบ่ได้ คลิปมันสิตัด
มาเครื่องบินยังไงล่ะ
เห็นบ่พ่อ
โอ้ย บ่ได้เว้าเด้
เห็นบ่พ่อ
พิมพ์มาอย่างนั้นนะ มันพิมพ์มา โอ้ย เอื้อยเอ้ย แม่เอ้ย
อันนี้ฟังเพิ่นเว้าพี่น้อง
เออ อธิบายเพิ่นให้เข้าใจ
อธิบาย อธิบาย
มันบ่แม่นว่าบ่ย้านทัวร์เด้ จริงๆ ก็บ่อยากให้ทัวร์มาดอก แต่ว่าคือเข็ม
เพราะมันบ่มีหม่องจอด มันหยังดอก พื้นที่มันแคบ
เข็มชินแล้ว
คือว่าส่ำนี้หมู่เจ้าก็เอาเก็บมาเป็นประเด็น มาใส่ใจมา โอ้ย เจ้าก็เบิ่งให้มันเป็นเพื่อความบันเทิงหรือว่าอีหยังจังซี่
เป็นหยังก่อมื้อวาน เป็นหยัง
เรื่องส่ำนี้แหม บ่จำเป็นต้อง
เป็นหยังก่ออาจารย์หลอยมื้อวาน
บ่จำเป็นต้องทักมาหา หรือว่าบ่จำเป็นต้องโทร
ผมไปหยอกผู้อื่นคือหยอกแม่ติ๋มนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้ก็หยอกแม่ติ๋ม หยอกดู สมมุติว่า แอนแอนแอน
บ่ บ่ บ่
ย่านแล้ว
ย่านแล้ว
เขาหยอกเขาเล่นเขาม่วนกันกับน้องปันปัน น้องชมพู่
มื้อวานนี่
เออ พากันกินอยู่หั่นล่ะ บัดนี้คนทักมาหาผมแน่ แล้วก็โทรมาหาแน่น่ะนะ ก็เลยว่า โอ้ย เดี๋ยวไปหาพระเอกเข็มก่อน ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอีกก่อน
เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามเด้อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
คือกันนี่แหละ คือกัน